อ่า
แฝกแล้วก็แหลูกท้องมองขี้กลัว
เออ เอามาเบิ่งกันนะแฝกมันเป็นจังไดนี่ละแฝกพระพุทธเจ้าที่กำแปดกำมือ
แฝก อ่านี่แฝก อ่า
อ่านี่ละเพิ่นว่าแฝกนั่นเพราะพราหมณ์ไปให้พระพุทธเจ้า
มา
อ่าแปดกำมือที่ว่าเพิ่นว่ามันดี เป็นศักดิ์สิทธิ์ดีที่สุดคมหยังก็บ่คือคมแฝก
แม่น
เออแฝกนี่ละที่ที่ปราบปราบปราบม่านได้เออทุกสิ่งทุกอย่าง พระพุทธเจ้าที่เพิ่นว่าพราหมณ์เป็นผู้เอาให้กาแปดกับมือนั่นคือแฝกนี่ละโอ้บัดนี้ก็มาพักพรมห่มสมเย็นพักในห่มโพห่มไส้แห่งนี้เด้อ
นะ
ใช่ละพระพุทธเจ้าอยู่ไส
เรื่องของนี่
โอ้นี่เตี้ย
เนี่ย
มาถือเอาขันหมากมานำเด้อเด้อ
มา
มามา
นะ
เออ
มา
นั่นพ่อใหญ่นี่พ่อตาบอกให้โค้งมาจังซี่ไปตรงที่เดี๋ยวว่า
มา
เออ
เขาในห้องคนเดียว
เอาไปเอาไปพุ่นรถเนาะ
ทำพิธีคนเลยมา
เอาห้องพุ่น
โอ้ผมทำพิธีเขาในห้อง
อันนี้ห้องเขา
นี้เลย